ฮิโยริเหรอ เฮ้ยสองใบ กดลุ ซูซูเมะป่ะ ซูมุกิ คุรุมิ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยฮะ Cat Order เจ้าเก่าเจ้าเดิมหรือว่าพี่แคทสามร้อยของเรานั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะเราอยู่กันในเกม Princess Connect re Dive อีกเช่นเคยฮะก็สำหรับวันนี้ฮะมีตู้กาชา rerun เข้ามาใหม่ฮะยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าเป็นตู้อะไรนะครับผมยังไงวันนี้ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Cat Order ด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่เข้ามารับชมกันฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าง <laughs> ณที่นี้ด้วยเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะว่าเป็นกาชาตู้อะไรนะครับผมไปเลย โอเคฮะตอนนี้ฮะมีกาชา rerun เข้ามานะครับผมเป็นกาชาทางด้านของอ่าเป็นกาชาในเซตปีใหม่นะครับผมเป็นกาชาในเซตของ เอ็น วาย นะครับผมก็ เอ็น วาย นี่ก็จะมีทางด้านของอ่ายุยปีใหม่นะฮะแล้วก็ฮิยูริปีใหม่เนาะซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่ารหัสนี้ไม่ใช่รหัสของผมนะฮะเป็นรหัสของน้องในแคนนะฮะหรือว่าของน้องบอลเอ็กของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งน้องทักมาบอกผมว่า อ่าพี่พี่เปิดฮิโยริปีใหม่ให้ผมหน่อยเพชรพอการันตีนะว้า <laughs> ผมก็เลยตอบมาว่าจัดมาไอ้น้องว่างั้นจัดมาเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดให้เอาแบบแจ่มๆเลยไม่สามร้อยไม่เลิกฮะ <laughs> ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ฮิโยริในสามร้อยเราไม่เลิกใช่ไหมอืมน้องก็บอกว่าอืมใจเย็นพี่ <laughs> โอเคฮะซึ่งวันนี้ฮะเป็นการันตีเนาะไม่ใช่สิไม่ใช่การันตีนะฮะเป็นตัวละคร rerun นะฮะเป็นตัวละคร rerun กลับมาเนาะสำหรับอ่ายูปีใหม่นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีเนาะก็มียูปีใหม่กับฮิโยรินะฮะเป็นแมวส้มนะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีนะฮะก็ หวังว่าจะเปิดเอานะเพราะว่ายุยมันค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่นะฮะจำเป็นในที่นี้หมายถึงว่ามันค่อนข้างที่จะ support ในแบบในแบบมือใหม่นะเพราะว่า skill แต่ละ skill ของนางนี่อ่าค่อนข้างที่จะ heal healing ดีมากนะฮะต้องใช้คำว่าจำเป็นเลยทีเดียวนะฮะโอเคฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าฮะตอนนี้เรามีเพชรอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสาม เพชรนะฮะก็ผมเลือกไปทางด้านของฮิโยริแล้วกัน โอเคเลือกฮิโยรินะฮะแมวส้มเนาะก็รหัสบอทเอ็กของเราฮะสมาชิกน้องใน clan ฮะเดี๋ยวผมจะไม่ขอยืมในส่วนอื่นแล้วกันนะวันนี้เรามาแค่เปิดกาชาเท่านั้นนะฮะก็สำหรับท่านผู้ชมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะฮะคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะฮะ น้องบอลเอ็กถ้าได้ยินพี่อยู่ พี่ขอให้น้องโชคดีนะฮะ สามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสาม เพชรฮะกับการล้างแค้นฮะเพราะว่าเนื่องในว่าปีที่แล้วน้องไม่ได้น้องพลาดฮิยูริตัวนี้ไปนะฮะผมว่าถ้าน้องได้มาน้องคงจะจัดเต็มพี่ขออวยพรให้มันออกในโลใกล้ๆนะฮะ ชิมลาไปก่อนแล้วกันฮะเรามีใบฟรีอยู่ที่สองใบนะฮะยังไงก็กด ฮิโยริฮะกดที่ลอลิงได้ไหมคำว่าลิด้วยกัน ออกใบฟรีไปเลย ชิมลางชิมลาง คิมาซิโย อืมปกติฮะ ปกติฮะ ก็ยังปกติอยู่นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะฮะยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ว้าว ตื่นเต้นอ่ะเวลากดรหัสคนอื่นนะกดรหัสตัวเองไม่กดไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะเพชรไม่ถึงเพชรไม่เคยถึงอยู่แล้วนะฮะ ไป เราต้องเขี่ยใบฟรีออกไปก่อน นะฮะเราต้องเขี่ยใบฟรีไปก่อนมันไม่สูตรฮะ มันเป็นสูตรฮะ หมดตูดเพราะสูตรเฮียฮะ <laughs> หมดตูดจริงๆเพชรหมดนี่เนี่ย อ่ะโอเคฮะ เรียบร้อย มาแล้วฮะช่วงที่ท่านผู้ชมได้รอคอยนะฮะได้ก้าวเข้ามานะฮะก้าวเข้ามาสองเท้าก้าวเข้ามาฮะเล่เข้ามารับชมกันนะฮะ <laughs> ผมพูดแล้วผมวันนี้โอเค ไป คือกดรหัสคนอื่นมือสั่นปะสามหมื่นแปดพันนะฮะพูดดีฮะสามหมื่นแปดพันสองร้อยเพชร ขอให้ได้ขอให้โดนฮะ กับรหัสของบอท X ฮะฮิโยริปีใหม่ ฮิโยริสิบโลแรก คลิก มาปะวะ ทำไมมันโล่งยังวะ อุ้ย <laughs> มาใบแรกก็ตำนานเลย <laughs> เก้าเทาหนึ่งทองแล้วผู้ชม เก้าเทาหนึ่งทองนี่คือตำนานฮะ เปิดมานี่เป็นตำนานเลยสิบห้าใบแรก เฮ้ยยะ ตำนานฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยบึ้ง <laughs> เปิดมานี่ได้ตำนานเลย สุดจัด โอ้โหผมเกาหัวเลย เฮ้ยเราต้องมีศรัทธาว่ะ ศรัทธาในฮิโยริแมวส้มว่ะ ศรัทธาฮะ ศรัทธานั่นแหละคนอื่นศรัทธาในตัว Cat Order ผมจะเอาดวงที่ผมทำมาไปลงกับให้รหัสน้องเพื่อให้น้องได้ฮิโยริในเวลาอันสั้นฮะ คลิก ฮิโยริจะโดดลงมา ฮิโยริจะโดดลงมาฮะ โดดลงมาฮิโยริ ปัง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 โอ้โห <laughs> อายุวี เฮ้ย ตำนานอีกแล้ว นี่ถ้าเป็นใบเทานี่ผมจะฮาแล้วเนี่ย นี่ถ้าเป็นเก้าเทาหนึ่งท้องแบบต่อเนื่องอะฮะ สองชุดแล้วเนี่ยสามพัน วัด สามสิบโลไปแล้วท่านผู้ชม สามสิบโลไปแล้ว นะฮะสามสิบโลไปแล้วต้องใช้คำว่าสามสิบโลไปแล้วนะฮะ ยังไงก็ <laughs> อย่าลืมฮะเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแค่ทุกท่านนะฮะสนับสนุนช่องผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมตอนนี้ก็ห้าร้อยซับไปแล้วยังไงก็ฝากที่เหลือด้วยนะฮะยังไงก็ช่วยกันนะนะฮะช่วยช่วยช่องผมด้วยนะไม่ใช่ <laughs> ที่พูดอะไรลิ้นพันอีกแล้วนะฮะโอ้ตึงว่ะพอที่มันตึงจริงๆฮะเนี่ยผมต้องอะไรต้อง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 พึ่งแบบจังหวะอีกแล้วฮะ มันต้องมีจังหวะแบบเรากดแบบพีเผลอมันไม่มาไงฮิโยริน้องแมวส้มอ่ะ น้องแมวส้มมันต้องมีจังหวะท่านผู้ชม มันต้องมีจังหวะฮะเนี่ยโดดโดดปึ้งจังหวะที่น้องโดดลงมาจากฟ้า ชน เกิดเป็นฮิวริ ใบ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 ฮัลโหล ฮัลโหล ใบลุงอยู่ไหน พึบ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  สามจุดติด เฮ้ย สามสิบสองโลไปแล้ว ผมว่าน้องจะมาโลที่ รหัสผมผมจำไม่ได้ว่าน้องมันออกเท่าไหร่ อู้ ได้ที่หนึ่งด้วย ผมจำไม่ได้ว่า รหัสผมน่ะออกที่เท่าไหร่ฮะ ผมจำไม่ได้จริง เพราะผมเปิดไปเมื่อปีที่แล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ในช่องผมมีอยู่นะ ผมทำอยู่คลิปเปิดให้ยูริปีใหม่ ผมจำไม่ได้ว่าออกที่เท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าจะออกที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นี่แหละ ออกละนะฮะ น้องจะไม่หมดเพชรเยอะไปมากกว่านี้แน่นอนนะฮะ ห้าสิบถึงหกสิบ มาแน่ แค่มีฮิโยริฮะ ท่านผู้ชมฮะ มันต้องมีจังหวะฮะ จังหวะในใจฮะ ต้องใช้คำว่าจังหวะในใจนะฮะ ท่านผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมนะฮะ นี่หนึ่ง สอง สาม โชว์ แล้วก็ โดดลงมาปุ๊บ แล้วก็ปึ้งเป็นฮิโยริ จดสิ เออ ใบลุงมีจริงไหมฮะ คือถาม ถามจริงใบ ใบลุงยังมีอยู่ไหมเนี่ย หรือแจกคนอื่นไปหมดแล้ว <laughs> เชื่อภาพซ้ำไปซะแล้ว โอ้ นี่ขนาดไม่ใช่รหัสตัวเองนะเนี่ยยังตึงเลย อ่ะ สี่สิบโลที่สี่สิบ มันต้องออกโลที่ห้าสิบกับหกสิบ เชื่อผม อันนี้ได้ที่เท่าไหร่ หนึ่งเหมือนเดิม โอ้โห คือพอ พอแรกเลยได้ไหม พอแรกไหมถามจริง ได้หนึ่งสองรอบมานะ ได้สี่สิบเศษเลยนะ แลกตัวละครเลยได้ไหมฮะ แลกตัวละครแล้วหนีเลยได้ไหม <laughs> ยังแลกไม่ได้เหรอ ต้องใช้เท่าไหร่ ต้องใช้สามร้อยเศษเหรอ สามร้อยเศษนี้เรามีเท่าไหร่ เออ ไม่เป็นไร ไปต่อ นะฮะ หรือว่าน้องไม่ หรือแมวด้วยกันไม่ชอบวะ
だからいろいろ願い
เอาเอาเอาตัวอื่นมาดิ อ่ะ หมาเปียกก็ได้ แมวกับหมาฮะ เผื่อจะโดน จัดไป บอสเอ็ก พี่ขอให้น้องออกโลที่ห้าสิบนี้ ฮิโยริปีใหม่ มันต้องมีเล่นตัวหน่อย อาชีพ อาชีพ คลิก ใบ ใบลุงไงวะ ใบลุงอะ ใบลุงอะ เฮ้ย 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 เกินไป เฮ้ย เฮ้ย ยังมีโอกาสอยู่ที่มันห้าสิบเอง ห้าสิบเอง หกสิบนี่แหละ มาแน่ๆฮะ มาแน่ๆ เชื่อผม ท่านผู้ชมฮะ เชื่อผม เชื่อในตัว CAT ORDER แต่น้องบอกว่าเพชรพอการันตีนะ <laughs> ไอ้สิบครั้งฮะ หมดไปแล้ว หกพันเหรอ หมดไปแล้วหกพันเลยนะเนี่ย ไปต่อฮะ โลที่หกสิบสอง มาแน่ฮะ ฮิโยริปีใหม่ฮะ จำ จำ ใบลุงไปไหนวะ ใบลุงหมดแล้วเหรอเนี่ย ถามจริง เจ๊ เจ๊ เฮ้ย เกมบั๊ก บักเร็วอ่ะบักเอ้ยบัก อันนี้ไงฮิโยริ <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะบักเอ้ยบักเกมบักท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยแต่ผมว่ายังไงก็ไม่ถึงร้อยว่ะ เชื่อผมมะ ยังไงรหัสนี้ไม่ถึงร้อยโล ไม่ถึงร้อยโลแน่ๆ ฮิโยริเต็มเลย ฮิโยริเหรอ กูเลือกฮิโยริเลยใช่ไหมก็เลือกแล้วนี่หว่า คือแบบมันไม่มีใบลุงมาให้ดูเลยเหรอถามจริงต้องฟังเสียงน้องปะเนี่ยอ่ะฟัง
岸君、岸君。はい、あーん。
ให้อาอ้ำ อ้ำ
素敵な仲間が増えますよ。
อ้ำ อ้ำ อืม <laughs> รหัสเขาเราตึงฮะ <laughs> รหัสเขาเราตึงโอ้ย ไม่เกินร้อย เชื่อผม ไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยฮิโยริฮิโยริไม่ดื้อขนาดนั้น เฮ้ยหรือว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำซ้อนวะมันจะไม่ออกรหัสนี้จริงเหรอ เฮ้ยบอล บอลได้ยินพี่บอก <laughs> ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำซ้อนเหรอน้อง โอ้ตายแล้วสิบครั้งแถมของรางวัลสิบชิ้นกดตรงนี้ ฮิโยริ ใบลุงมีไปจริงวะเนี่ย
素敵な仲間が増えますよ。
อ่ะถามจริง เฮ้ยถามจริงเหรอรหัสเนี้ย นี่ติดคำสาปอะไรป่ะครับเนี่ย แปดสิบแล้ว โอ้ชีด กดตรงนี้แล้วกันฮิโยริเหรอฮิโยรินี่รอลิงเนี่ยรอรอไม่ใช่รอลิงรอเรืออยู่นี่ฮิโยริฮะกดที่โลเก้าสิบ ไม่เกินร้อยโล <laughs> ใบลุงมีจริงวะวะ
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ยถามจริงใบลุงมีจริงป่ะ อย่าบอกนะตำนานเออ เออ รหัสเขาเราตึง โอ้โหว่า เฮ้ยพี่ ทุกคนฮะ นี่คือรหัสบอลเอ็กฮะ
不思議なんだけどさ、
นี่คือบอลเอ็ก แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมรหัสน้องมัน
お前といると時間があっという間に過ぎちまう。
หรือเป็นเพราะผมวะ <laughs> หรือเป็นเพราะมือผมวะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะบอลพี่ขอโทษ <laughs> หนึ่งร้อยเฮ้ย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยพอดี
おめでとうございます。
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย สองใบไป สองใบไป นี่เพิ่งจะถือมาโลที่หนึ่งร้อยอ่ะ เอาว่ะถ้าได้ลุ้นว่าเอาฮิโยริมาตัวแรกฮะ ตัวที่สอง เอาอีกตัวถัดไปเนี่ยฮะ เล เอาไม่ใช่ลูกะ หลุดเลทไปแล้วหนึ่ง <laughs> ผมนี่ซึงเลยฮะ อะไรเนี่ย แลกเลยได้ไหมพอแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยตายแล้ว กี่เศษแล้วเนี่ย ไม่เกินสองร้อยโลฮะท่านผู้ชมเชื่อผม ไม่เกินสองร้อยโล เชื่อในตัว CAT ORDER ฮะ ฮิโยริทำไมมันดื้อจังวะทำไมมันดื้อกับรหัสนี้จังวะผมไม่เคยเจอแบบ ดื้อขนาดนี้ เอามาซ้ำมาให้แก้ตัวมาเอามาดิ
おめでとうございます。
โอเมเกโตโกไซมัสครับ สองใบปะ ใบเดียววะ ใบเดียวได้ลุ้น ขอฮิโยริให้น้องมัน ขอฮิโยริให้ชื่นใจฮะมิซาโตะ อาโออิครับ คุรุมิ คุรุมิอีกทีนึง โยริ ฮิโยริอืม ร่างแรกไม่เอานะ <laughs> หลุด double two หลุด หลุดแบบ double ไม่เกินสองร้อยเฮ้ยไม้ซ้ำแก้ตัวแต่แบบ หนึ่งหมื่นหกพันเพชรจะไปแล้วท่านผู้ชมฮะหนึ่งหมื่นหกพันเพชรจะลอยไปจากรหัสอีกแล้ว แค่ผมคิดแค่ตรงนี้ฮะ ซ้ำแบบ
素敵な仲間が増えますよ。
ซ้ำแบบรุ่นลิ่งอ่ะ อย่านะ ขอ ลาดเขาเราตึงว่ะ โอ้ชิตเปิดเป็นว่าเล่นเลยกู ก็กดมันไปดิก็กดมันไปดิใจใหญ่ใจต้องถึงฮะ คนใจใหญ่ใจมันต้องถึง
素敵な仲間が増えますよ。
นะฮะ อย่าไปหย่องฮะ อย่าอย่าอย่าโอ้ หน้าซีดเลยเกอ โอ้โห ตามจริง ไม่เกินสองร้อยฮะ ผมยังมั่นใจอยู่ไม่เกินสองร้อยกดไปอีกทีหนึ่งออกแล้วเนี่ยใบเนี้ยมาละ มาละใบทองไม่ใช่ <laughs> ใบลุงมาแล้วมาแล้วมาแล้วแน่ๆมามาละ อืมมาเป็นตำนาน <laughs> เฮ้ยทุกคน รหัสนี้มันอะไรวะเนี่ย เปิดยากมาก เอาว่ะ ขอการันตีได้ไหม พี่ขอการันตีได้ไหม พี่ขอการันตีได้ไหม ถามจริง จริงจังเหรอ ไม่มีวี่แววคำว่า โอ้ ลาดเขาเราตึงว่ะผมตึงจริงฮะตอนเนี้ย อะไรวะหรือว่าหมากับแมวจะไม่ถูกกันวะ
不思議なんだ。
คงจะใช่แหละ เปลี่ยนไปเลยดี
お前といると
เออเป็นแมวด้วยกันนะ
時間があ。今年の夏も
เผื่อแมวด้วยกันจะถูก
君にはいつも助けてもらって感謝してるにゃ。
<laughs> นี่มันตำนานนี่หว่า ตำนานที่ทำให้เขามีชื่อฮะเขาคือบอลเอ็ก สามร้อย
素敵な仲間が増えますよ。
มาไหม เฮ้ย อะเกินไป ร้อยห้าสิบไปแล้วอ่ะ อ่ะร้อยห้าสิบไปแล้ว โอ้โห ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อย่าโกรธพี่ <laughs> อย่าโกรธพี่นะ ครึ่งทางแล้วอ่ะ ครึ่งทางแล้วท่านผู้ชม คือแล้วเจ๊แกไม่คิดจะดึงใบลุงฮิโยริมาให้เลยเหรอ ไม่ถามจริง ตำนานอีกปะล่ะโอ้โหมันจะ โกงครับเกมมันโกงฮะเกมแบบ <sighs> โอ้โหได้ที่หนึ่งอีกแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชม หนึ่ง double ไปดิ แลกเลยได้ไหม มีแลกยังให้แลกได้ยัง แลกตัวละครที่มีร้อยหกสิบสองอู้ยังไม่ครบอีกต้องแค่สามร้อยนะ ไม่เกินสองร้อยโลฮะ อย่างน้อยก็ยังให้เพชรน้องมันเหลือหน่อย ฮิโยริ แล้ว แล้วอะไรเนี่ย
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ย ไม่ถามจริง ไม่ถามจริงดิเอาจริงดิ รหัสนี้เนี่ยนะ ตำนาน จะเป็นตำนานจริงๆเหรอ ฮิโยริเหรอ เฮ้ยสองใบ กดลุ ซูซูเมะป่ะ ซูมุกิ คุรุมิ หลุดแบบ double มั้ยล่ะ ฮะ <laughs> พี่พยายามแล้วฮะ บอล พี่พยายามแล้ว คือพี่รีดฮะต้องใช้คำว่ารีดอะรีดดวงที่พี่มีอะเมื่อกี้ มันออกให้สองใบ แต่ก็อย่าไปกลัวฮะการันตีมีอยู่ข้างหน้ากดไปที่โลร้อยเก้าสิบสอง มาแน่ มาแน่
おめでとうございます。
มาเหอะขอร้องละอย่าไปไกลกว่านี้เลย ใบนี้แหละ ใบนี้แหละ โยริ ใบนี้แหละ ขอใบนี้เถอะอย่าไปไกลกว่านี้เลย <laughs> ตำนานก็คือตำนานนะฮะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง สุดท้ายก็ต้องเป็นตำนานอยู่ดี นะฮะ ตำนานก็คือตำนานฮะ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าตำนานแค่ไหน มันก็คือ ฮิโยริ ไม่มีใบ
素敵な仲間が増えますよ。
ใบที่สองด้วย ใบที่สองอีกแล้วไหมลุ้นอีกแล้ว ขอเหอะ ไม่ใช่อีกแล้วเหรอ โอ้ เพชรมาผ้าหลุดฮะ ไม่เกินสองร้อย มาละ ฮิโยริฮะ ฮิโยริมาละ
素敵な仲間が増えますよ。
ฮิโยริ ฮิ ฮิอยู่ไหน เอ่อ <laughs>
このスイーツを海で食べなきゃ夏は始まらないにゃ。
บอล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
誰も知らない未知の味を約束する
ไม่ว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นแบบไหน พี่ขอให้เองเชื่อมั่นในตัวพี่ เองอย่าโกรธพี่นะ <laughs> ไปต่อ เพชรพอการันตีฮะ กดเลย เฮ้ย เกินไปมุ้ย เฮ้ย ถามจริงรหัสนี้มันจะไม่ได้จริงเหรอ มันจะก็ต้องต้องการันตีเหรอ เอาจริงดิ หมดแล้วนะ หมดแล้วจริงๆนะเนี่ย เอาจริงดิ จากสามหมื่นเหลือสามพันแปด เฮ้ย เกินไปล่ะ รหัสหรือดวงกันแน่ไม่รู้ แต่มันเกินไป ตำนานก็คือตำนานเหรอ ไม่ ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงจริงเหรอ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ <laughs> เฮ้ยผมว่ามันใช่ว่ะท่านผู้ชม ผมว่าน้องคนนี้ ไม่ว่าตำนานคืออะไรมันก็ยังเป็นตำนานอยู่ดีว่ะ ตำนานก็คือตำนานฮะ เราเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้นะฮะ
素敵な仲間が増えますよ。
บอกจากใจ คมจากใจ อื้อหือโอ้โหไปสุดท้ายยังให้ลุ้นอีก ไม่ต้องลุ้นละ กดข้ามเลย ซ้ำ อืม นินนินเดช <laughs> เอ้ย ไม่พอด้วย เอ้ยแย่ละ ทำไมผมแย่ละ
焼きそば、かき氷、たい焼き。
ลาดน้องไม่พอการันตีเหรอ
海の家には美味しいものがたくさんあるにゃ。
เฮ้ยจริงดิ เอาไม่พอนะเนี่ย เอาแย่ละ เฮ้ย เฮ้ย ลาดเขาแล้วตึงกว่าพี่ขอโทษ เฮ้ย มันใช้เท่าไหร่อีก เอ่อ สามสี่ มันใช้อีกห้าสิบ ใช้อีกห้าสิบก็คือ อ่า โอ้ โอ้แย่แล้วท่านผู้ชม แย่ละ
今年の夏も君にはいつも助けてもらって感謝してるにゃ。
ไม่ออกว่ะ เฮ้ย ตำนานว่ะ
これからもよろしくにゃ。
ไม่ว่า ไม่ว่าจะทำไง ลาดนี้ก็คือตำนานเหรอ เอาจริงดิ เอาจริงดิ คือถามจริง คือจริงจังเลย ซีเรียสเลย คือแบบ คือมันหารเลทอะนะใช่เออ มัน มันหารเลทด้วย อ๋อ โอเคฮะ ท่านผู้ชมฮะ หมดฮะ ไม่พอการันตีมันต้องมีสี่หมื่นสองใช่ไหมโอ้ตายโอ้ตายนะ <laughs> โอเคฮะท่านผู้ชมขอจบเพียงเพียงเท่านี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือวันไรหน้าจะเป็นไรฝากกดไลค์กดแชร์อย่ากดโกรธพี่นะบอล <laughs> พี่ขอโทษ <laughs> พี่ขอโทษบายละบายโอ้แมวส้มตำนานก็คือตำนานวะ
今年の夏も。